สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับคนรักพักตับนะคะ ในกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษานะคะ
สภาพก่อนร่วมกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา
สภาพของเราแล้วก็ของแอนนี่คนที่เราเป็นคนบอกว่าโพสต์ให้งดเหล้านะคะ ก็คือเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นน่ะค่ะเงินก็มีเก็บมากขึ้นเพราะว่าไม่ค่อยได้ไปกินเหล้าหรือว่าสุขภาพก็ดีขึ้นน่ะค่ะน้ำหนักก็ลดลง
อ๋อโอเคค่ะ แล้วก็
ระยะตลอดเวลาเข้าพรรษามีวิธีการในการงดเหล้าช่วยคนรักงดเหล้าอย่างไร
ก็คือว่าดีเราอ่ะเป็นคนแบบว่าชวนเขาไปกินพวกสลัดแบบว่าสุกี้แทนการกินเหล้านะคะแบบถ้าเราอยากกินเหล้าอย่างเงี้ยคือแบบใจเราอยากกินเหล้าแต่ว่าเราอ่ะเข้าพรรษาแล้วคือเราก็ไม่ควรกินเหล้าถูกไหมคะแต่ว่าเราก็ไปกินชานมไข่มุกแทนน้ำผลไม้แบบพวกฟรุตสลัดอะไรแบบเนี้ยค่ะเป็นของที่ดีต่อสุขภาพเราอะค่ะ
เมื่อครบพรรษาผลเป็นอย่างไร
ผลเป็นไงบ้างคะ
ก็สุขภาพก็แจ่มใสขึ้นนะคะแล้วก็มีตังค์เก็บพอสมควรแล้วก็เลือกไปกินอย่างอื่นแทนแล้วก็ไม่รู้สึกว่าอยากกินดื่มเหล้าอีกแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะสัมภาษณ์ของเราก็ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ